Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding.
ตอนนี้เราอยู่ที่งานแต่งงานลูกชายคุณก๋อยกับคุณสุชาติสุขสว่าง ที่โรงแรมนิโกะกรุงเทพค่ะ เป็นงานแต่งของน้องโจ้กับน้องแอร์ค่ะ เพื่อนๆของคุณแม่เจ้าบ่าวก็ทานอาหารเช้ากันก่อนที่จะเข้าไปร่วมพิธีข้างในค่ะ
อร่อยไหมครับ
เอาสัมภาษณ์
<laughs> โอเคครับโอเค
อร่อยหมดค่ะ เมื่อไหร่จะมีงานแต่งลูกสาวคะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ยังไม่หาไม่ให้ดูเลย
<laughs> ซูนเราอาจจะได้ไปงานแต่งที่อเมริกานะ
เนาะ
<laughs>
วันนี้เรามางานของพี่ก๋อย
นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณหน้างานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพิธีการข้างในกันค่ะ ภายในบริเวณงานจัดแต่งสถานที่ได้สวยงามแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวค่ะ คุณกนรสและก็คุณสุชาติสุขสว่าง เจ้าบ่าวเจ้าสาวน้องโจ้น้องแอร์สวยสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยล่ะค่ะ พิธีหมั้นในตอนเช้าก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ
คู่นะครับหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับ ยิ้มเยอะๆครับ ขอรูปหนึ่งยิ้มยิ้ม
ก็เป็นบรรยากาศที่คู่บ่าวสาวถ่ายรูปร่วมกับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้วก็เพื่อนๆค่ะ เป็นงานแต่งงานที่สวยงามอบอุ่น แล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ถัดไปขอเชิญญาติๆนะคะ ฝั่งคุณพ่อของคุณแอร์นะคะ ขอเชิญญาติๆฝั่งคุณพ่อของคุณแอร์นะคะ บนเวทีได้เลยนะคะ
พิธียกน้ำชาตามประเพณีการแต่งงานของชาวจีนก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการแสดงความยินดีต่อคู่บ่าวสาวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวค่ะ และก็เป็นบรรยากาศของการถ่ายรูปร่วมกันกับคู่บ่าวสาวแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ค่ะ พิธีการต่างๆก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปก็คือรอทานอาหารเลี้ยงฉลองมงคลสมรส และก็แสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวค่ะ ดูมาหลายมุมแล้ว เราก็มาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ คุณแม่เจ้าบ่าวกับเพื่อนๆกำลังทำอะไรกัน จัดโต๊ะหามุมถ่ายรูปสวยๆค่ะ
เดี๋ยวช็อตต่อไปนะคะจะขอเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะ
สวยค่ะ
ได้ละมาถ่ายคู่กัน อ่ะพี่ก๋อย พี่แดงสวย
ไม่มีมือ ไม่มีมือ
Okay. Everybody act natural.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you.